1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 ลังนะครับผม อันนี้นับคร่าวๆนะ ยังไม่รวมลังเล็กลังน้อย อันนี้ก็ปีนอยู่บนต้นโพนะครับ โอ้ งามจริงๆ ลังที่ 5 เดี๋ยวจะไล่ลวดตัดแล้วนะครับ ฝั่งนี้แล้วหมดแล้วนะครับ เหลือลายนี้ครับต่อกันไปหลายลังเลย ข้างบนนู้น บนอีก นู่นก็มี นี่นะครับ มาถึงลายแล้ว นู่นมีข้างหน้านู่นอีก ขอตัดก่อนนะครับผม หลายลัง มาลังปลาย ทางลุ่มเก็บหมดแล้ว โอเคครับ ตัดไปแล้ว10 กว่าลัง ไม่สูงเท่าไหร่แต่ว่า แผ่กว้างออกมากระจายหลายกิ่งนะครับ เรียบร้อยแล้วครับผม เก็บหมดแล้ว ปลายนุ่นก็เก็บละและเอาลังเล็กลังน้อยรวมเป็นถุงใหญ่ หัวน้ำจะประมาณนี้ ลัง เห็นนะ โอเคครับ มุมข้างบนก็สวยเหมือนกันนะครับ แรกว่าจะไม่ได้ลงอะรังมันงามนะครับ จริงๆมันไม่ใช่16ลังหรอกนะครับต้นนี้20กว่าลังนะครับ เพราะว่าผมรีบนับไง โอเคครับผมขอตัดก่อนนะครับ นี่แล้วครับ ลมควันแล้วเดี๋ยวจะขึ้นไปตัดนะ เนาะดูขนาดรังเล็กเขาเนี่ย โอเคขอตัดก่อนนะครับผม เรียงดีๆ ไม่ได้ นี่อะไร นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับผม